แปลงนี้เราให้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ หยอดโคนเดือนละครั้งนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ก็ยังเจริญเติบโตปกตินะครับ ทำวัชพืชเพิ่งเสร็จนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามา โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งหยอดโคน ห้าซีซี นะครับ ต่อต้น อันนี้เดือนละครั้งเลย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามานะครับ และไม่ค่อยได้ให้น้ำด้วย เดี๋ยวจะให้น้องๆเขาติดระบบน้ำนะครับ นี่นะครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ยิ่งฉีดได้ยิ่งเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับสำหรับฝรั่งนะครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ แตกที่ไหนมีใบ ที่ไหนมีตา ตาใบก็แตกใบที่ไหนมีตาดอกนะครับ ก็แตกดอกมีลูกนะครับ ก็ติดผลดีมากนะครับ เดี๋ยวมีการห่อก็เจริญเติบโตได้ดี รสชาติดีนะครับ จะช่วยให้เกษตรของเราพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จะมีการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง งานวิจัยดีๆนะครับ ของดร.กร Sukkasem Gon มีการเผยแพร่มา สิบแปด ปีแล้วนะครับ ในสวนทุเรียนโด่งดังมากนะครับ โดดเด่นเรื่องโรคราเกี่ยวกับโคนเน่า ยอดเน่า กิ่งเน่า แล้วก็แมลงนะครับ พวกเพลี้ยต่างๆก็ไม่มีมาทำลาย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูกิ่งสะอาดนะครับท่านผู้ชม เราเพิ่งเข้ามานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาสำหรับส่วนนี้นะครับ มีการปลูกไว้เจริญเติบโตแล้วนะครับ ได้ผลดีมากใช้เพียงตัวเดียว ก็เป็นแนวทางในการทำสวนเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัยจากสารพิษนะครับ ผลผลิตพรีเมียมนะครับพรีเมียมหรือไม่พรีเมียมก็ดูเอาเองนะครับ ใบลูกนะครับ ก็สดใสสมบูรณ์นะครับ อันนี้ยอดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดอกนะครับ วันนี้แล้วนะครับ มีการโปรโมชั่นนะครับ หมดเขตวันนี้นะครับหนึ่งลังแถมหนึ่งลังนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ R เล็ก D เล็ก อาร์ ดี สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ